สวัสดีค่ะ ครูฝ้ายเองนะคะ วันนี้ครูฝ้ายก็จะมาสอนบทที่ 3 แล้วนะคะ I เมื่อมีตัวสะกดจะออกเป็นเสียงสระอิค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP 1 และ EP 2 อย่าลืมย้อนกลับไปดูนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มบทเรียนนี้กันเลยนะคะ ตัวอย่างคำแรกค่ะ B I N แปลว่าถังขยะ B บอใบไม้ I สระอิ N นอหนู บออินอ บิน บิน แปลว่าถังขยะค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดด้วยกันเลยนะคะ คำนี้ค่ะ P I N แปลว่าเข็มหมุดค่ะ P P P ตัวอะไรคะ จำได้ไหมเอ่ย ถ้าจำไม่ได้ ลองย้อนกลับไปดูนะคะ P ตัวพอพานค่ะ P ขอโทษค่ะ I สระอินะคะ N N N นอหนูค่ะ พออีนอ พิน พิน แปลว่าเข็มหมุดค่ะ F for fun I สระอิ N นอหนู for อีนอ fin fin ครีบปลา คำที่ 4 ค่ะ S I N แปลว่าทำบาปค่ะ S ซอโซ่ค่ะ I สระอิ N นอหนู ซออีนอ sin sin แปลว่าทำบาปค่ะ คำที่ 5 T H I N แปลว่าผอม TH ในที่นี้เขากำหนดมาให้เป็นตัวทอทงนะคะ แต่จริงๆ TH เป็นได้ทั้งทอทงและดอเด็กนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าคำไหนใช้ตัวอะไร คำไหนอ่านยังไงนะคะ ครูเคยบอกไปแล้วว่าเราจะต้องฟังบ่อยๆ ฟังเยอะๆนะคะ ฟังหนังก็ได้ การ์ตูนก็ได้นะคะ พอเราฟังบ่อยๆจนเราจับคำได้แล้วอะค่ะ เราก็จะรู้เองโดยอัตโนมัติเลยค่ะว่าคำนี้อ่านว่าอะไรนะคะ ต่อไปค่ะ I สระอิค่ะ N N นอหนู ทออินอ thin thin แปลว่าผอมค่ะ เวลาเจอตัว th นำหน้านะคะ เราจะต้องเอาลิ้นแตะฟันบนเพื่อออกเสียง s s นะคะ เช่นคำว่า three thin เป็นต้นนะคะ W I N แปลว่าชนะค่ะ W W W วอแหวน I สระอิ N นอหนู วออินอ win win แปลว่าชนะค่ะ B I G แปลว่าใหญ่ B B บอใบไม้ I สระอิ G กกอไก่ บออีกอ big big แปลว่าใหญ่ค่ะ P I G แปลว่าหมู P P P พอพาน I สระอิ G กกกอไก่ พออีกอ pig pig แปลว่าหมูค่ะ คำที่ 9 W I G แปลว่าผมปลอม W W W วอแหวน I สระอิ G กกอไก่ วออีกอ wig wig แปลว่าผมปลอมค่ะ คำที่ 10 ค่ะ S I X แปลว่า 6 S ซอโซ่ I สระอิ X เป็นตัวสะกดออกเสียงกอไก่ซอโซ่การันนะคะ ซออีกอ six six แปลว่า 6 ค่ะ M I X แปลว่าผสมค่ะ M M มอม้า I สระอิ X กอไก่ซอโซ่การัน มออีกอ mix mix แปลว่าผสมค่ะ F I T แปลว่าเหมาะสม หรือพอดี F for fun นะคะ I สระอิ T ททอทหาร for อิทอ fit fit แปลว่า เหมาะสม หรือพอดีค่ะ K I D แปลว่าเด็กค่ะ K เค เค คอควาย I สระอิ D ด ด ดอเด็ก คออีดอ kid kid แปลว่าเด็กค่ะ K I double S แปลว่าจูบค่ะ K เค เค คอควาย I สระอิ double S เขากำหนดมาให้เป็นตัวซอโซ่นะคะ double S ก็ออกเป็นเสียงเหมือนตัว S นั่นแหละค่ะ คออีซอ kiss kiss แปลว่าจูบค่ะ M I double S แปลว่าคิดถึง หรือพลาด M M มอม้า I สระอิ S เมื่อตะกี้ S S ออกเป็นเสียงเลยนะคะ ซอโซ่ค่ะ มออีซอ miss miss แปลว่าคิดถึง หรือพลาดค่ะ S I T แปลว่านั่ง S ซอโซ่ I สระอิ T t ทอทหาร ซออีทอ sit sit แปลว่านั่งค่ะ W I T H แปลว่ากับค่ะ W ววอแหวน I สระอิ T H ทอทง วออีทอ with with แปลว่ากับค่ะ อย่างเช่น I am watching TV with my mom. I am watching TV with my mom. ฉันกำลังดูทีวีกับคุณแม่นะคะ TH ตัวนี้เป็นดอเด็กนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะ เราต้องฟังบ่อยๆนะคะ TH ดอเด็กค่ะ I สระอิ S ซอโซ ดออีซอ this this แปลว่านี่ค่ะ H I T แปลว่าตี หรือเป็นที่นิยมนะคะ H H H หอนกฮูก I สระอิ T ททอทหาร ฮอีทอ hit hit แปลว่าตี หรือเป็นที่นิยมนะคะ วัยรุ่นบางคนอาจจะพูดว่า ตอนนี้แอป TikTok กำลังเป็นที่ฮิตของพวกเราเลยนะคะ เขาก็ทับศัพท์คำว่าฮิตซึ่งแปลว่าเป็นที่นิยมนะคะ M I D แปลว่าครึ่ง M M M มอม้า I สระอิ D ดือดือดอเด็กค่ะ มออีดอ mid mid แปลว่าครึ่งค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ I เมื่อมีตัวสะกดออกเสียงสระอิค่ะ สำหรับคลิปนี้และคลิปที่ผ่านมานะคะครูฝ้ายใช้หนังสือของครูหนึ่ง อิงลิชชีวิตจริงมาสอนนะคะ ซึ่งครูฝ้ายเคยเอาหนังสือเล่มนี้ไปสอนเด็กๆในห้องเรียนนะคะ ซึ่งได้ผลตอบรับดีมากนะคะ เด็กๆอ่านออกได้ทันทีที่เขาทำเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจหนังสือนะคะ สามารถสอบถามครูฝ้ายมาได้เลยตามที่อยู่ที่ให้ไปใต้คลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูฝ้ายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เอาไว้แจ้งเตือนเวลามีคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย